สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาดูนวัตกรรมทางด้านความคิดนะครับที่เกี่ยวกับมีเดียในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์กันดีไหมครับ ทำไมผมถึงขึ้นมาว่าเป็น old school ออนไลน์ พวกเราเห็นแล้วอาจจะแปลกใจกันนิดนึงนะครับว่าอะไรการตลาดออนไลน์เขาว่ามันท็อปฮิตติดตลาดแล้วเนี่ยกลายเป็น old school ไปซะแล้วเหรอ เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ การที่เราเองเนี่ยทำการตลาดออนไลน์แล้วเราเห็นว่ามีการยิงโฆษณากันแบบเลอะเทอะเลยนะครับในภาคออนไลน์เนี่ย เราจะเห็นว่าทำให้เกิดผู้เสียหายจำนวนมากนะครับ คนที่หลงเชื่อก็ลงเงินบ้างเข้าไปร่วมธุรกิจบ้าง หรือซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คุณภาพมาใช้บ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดความคิดของพวกเรานะครับ ให้มาตรงกับที่ผมมีอยู่เนี่ยนะฮะ โดยที่เราจะสร้าง media ขึ้นมา media ตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมอีกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักผมนะครับ จะรู้ว่ามีนวัตกรรมหลายสิบอย่างที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นี้โดยเรานะครับ ผมเองเนี่ยอยู่ในฐานะของการเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ กลุ่มของเราเรียกว่า Office Online เรามีการยกระดับนะครับ การทำงานในภาคออฟไลน์เนี่ยขึ้นมาออนไลน์ แล้วเข้าไปอยู่ร่วมกันในออฟฟิศ เพราะฉะนั้นเราเปรียบเสมือนการจำลองออฟฟิศจริงๆนะครับ มาให้เกิดการทำงานมีสายการบังคับบัญชาแล้วเกิดผลลัพธ์ เหมือนกับ การที่องค์กรเราเนี่ยมีหลายแผนกใช่ไหมฮะ แต่ละแผนกเนี่ยก็จะส่งผลงานเข้ามาในส่วนที่เป็นฝ่าย ฝ่ายก็จะส่งมาส่วนที่เป็น manager เพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นไปตามที่เรากำหนด สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นการปูพื้นฐานการทำงานจากออฟไลน์สู่ออนไลน์อย่างแท้จริงเนี่ยแหละฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามารู้จักกับ media ตัวหนึ่งนะครับ ผมยกมาให้ดูตัวเดียวก่อนแล้วกันนะฮะ เราเรียกว่าเป็น Friend Page เพื่อนๆพอจะรู้จัก Capture Page ไหมครับ ประเภทดักจับผู้มุ่งหวัง ทุกคนอาจจะรู้จักนะครับ การดักจับผู้มุ่งหวังนี่คืออะไร คือการทำให้เขาสนใจนะครับ branding ตัวเองให้เขาสนใจนะครับ แล้วก็ยิงโฆษณานะครับ อาจจะโฆษณาด้วยคำโฆษณาที่เกินจริงบ้างนะครับ โฆษณาที่เร้าใจบ้าง เสร็จแล้วคนที่อยากจะมีรายได้ก็ตกหลุมพรางนะครับ เดินตาม หรือคนที่ต้องการจะมีความรู้ หรือต้องการผลิตภัณฑ์ประเภทที่โฆษณา ก็ตัดสินใจแล้วก็เดินตาม เดินตามแล้วก็ตัดสินใจในที่สุดเกิดความสูญเสียนะครับ นั่นคือหน้าที่ Capture Page นะครับ คือทำให้คนสนใจเราเดินตามนะฮะ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าใน 4-5 ปีที่ผ่านมาคนที่เดินตามจากการทำโฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับ เดินตามไปแล้วล้มเหลวหมดนะฮะ 99% กว่าๆ คือล้มเหลวหมดว่าอย่างนั้นเนี่ยฮะ พอล้มเหลวแล้วเนี่ย เริ่มที่จะรังเกียจแล้ว อะไรก็ตามในโลกออนไลน์กลายเป็นสิ่งน่ารังเกียจไปซะหมดแล้วนะครับ ยิ่งในพศนี้นะครับ แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ในความเป็นจริงหรือว่าในสิ่งที่ดีที่จะมาขายกันในโลกออนไลน์ และทำการตลาดในโลกออนไลน์ คนเนี่ย ถอดใจกันหมด หลังจากถอดใจกันหมดแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่ผมเองเข้ามาศึกษาในปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คิดว่า ถึงเวลาแล้วล่ะนะครับ หลักสูตรเก่าๆเนี่ยควรจะยกเลิกกันไปสักทีนะครับซึ่งชวนคนมาแล้วก็พาเขาล้มเหลวไปหมดนะฮะบางคนได้ตังค์นะครับบนความทุกข์ของคนอื่น พอได้ตังค์บนความทุกข์ของคนอื่นคนที่ได้รับความเสียใจจำนวนเยอะมากนะครับเกิดทัศนคติที่ไม่ดีละ ในธุรกิจ แล้วก็จะมีธุรกิจหลากหลายเลยนะครับที่มาทั้งจากในคนไทยเองแล้วก็นำมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ จ้องจังหวะนะครับ ดักจับผู้มุ่งหวังนะครับด้วยกลยุทธ์เดิมๆนี่เลยนะครับหลอกล่อใช้ชั้นเชิงให้เดินตามนะฮะพอเดินตามแล้วเป็นไงครับเสียตังค์แล้วสามารถจะไปหลอกคนอื่นต่อได้ไหมปรากฏว่า คนที่เข็ดนะเขาสอนลูกหลานไว้เยอะแล้วครับว่าอย่าไปยุ่ง เพราะนั้นคนที่เข้ามาใหม่ก็หาตังค์จากคนที่จะไปชวนเนี่ยยากแล้ว เนี่ยแหละครับหลักสูตรของโอสคูลนะครับทำไมถึงเรียกโอสคูลให้ดูตรงนี้เลยนะครับการที่เราจะเรียกว่าโอสคูลหรือไม่เนี่ยให้ดูที่ผลลัพธ์นะครับ ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ใครสำเร็จได้นะครับถือว่าเป็นหลักสูตรที่ล้าสมัยแล้วแต่ถามว่าโอสคูลเนี่ยมีคุณค่าอะไรไหมคำตอบคือว่ามีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยทำให้คนเข้าใจพื้นฐานนะ ในทางธุรกิจว่ามีการโฆษณาชวนเชื่อ แล้วการใช้เครื่องมือต่างๆในโลกของออนไลน์เนี่ย โอสคูลได้สอนไว้อย่างดีแล้ว ที่สำคัญก็คือว่าขอให้เรานะครับ นำมาต่อยอดแล้วเราอาจจะเรียกว่านี่คือ New School แล้วครับถ้าจะเรียก New School ได้ต้องดูนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นเงินเป็นทองจริงๆแล้วให้เปลี่ยนวิธีการนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าแค่ attraction ธรรมดาเนี่ยนะมาต่อยอดด้วย relationship marketing นี่แหละครับ New School เป็นอย่างนี้ วันนี้เราคุยกันสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของ Old School แต่ผมอยากจะแนะนำให้พวกเรารู้ว่า ในแต่ละเวอร์ชันที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับที่เพื่อนๆได้รับข้อมูลวันนี้นะครับ เราอยากจะบอกว่าอีก4เวอร์ชันที่เหลือเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ ผมจะเปิดดูแต่ละเวอร์ชันให้พวกเราทำความเข้าใจไว้ล่วงหน้านิดนึงนะครับ เพื่อนๆไม่เคยเห็นหรอกครับว่าธุรกิจไหนที่คนเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่อย่างนั้นเลยไม่ออกไป ถ้าคนทำธุรกิจ MLM จะเห็นว่าเข้ามาแล้วเนี่ย Input กับ Output เนี่ยแทบจะเท่ากันเลยคือเข้ามาเท่าไหร่ก็ทิ้งเงินไว้ตรงนั้นแล้วก็ออกไปเพราะว่าทำต่อไม่ได้แต่ในสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาณวันนี้เนี่ยเราเรียกว่า Never Output คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจตรงนี้นะครับในองค์กรที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย เข้ามา50คนนะครับในระยะเวลา4เดือนนะครับทุกคนยังอยู่หมด แล้วใน4เดือนทุกคนก้าวหน้าได้รับรายรับมากพอสมควรนะครับในหลักหมื่นโดยที่ทั้งหมดห้ามลงทุน นะครับ Never Output มีเทคนิคอย่างไรนะครับเดี๋ยวพอดูเวอร์ชัน2เนี่ยเพื่อนๆจะได้รู้นะครับส่วนเวอร์ชัน3เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างเสร็จก่อนเชิญมาใช้ ถ้าเกิดว่า เราชวนคนมาคลำทางเนี่ยโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จยากไหมครับเพราะเราเองก็คลำทางเพราะยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าสร้างเสร็จก่อนแล้วเชิญมาใช้อันนี้สิครับสุดยอดเพราะผมได้สร้างระบบปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกมาเป็น2ตอน ตอนแรกเรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติการหน้าออฟฟิศ ภาคการตลาดทั้งหมดมีเครื่องมือครบถ้วน นะครับ สร้างไว้ให้เสร็จแล้ว Capture Page Fan Page นะครับ หรือแม้แต่ Easy Ad Easy Group เรื่องอื่นๆนะฮะอีกเยอะมากเลยเป็น 10 อย่าง ที่เตรียมไว้ offer ให้พวกเรา ส่วนเรื่องของในออฟฟิศ นี่ยิ่งสุดยอดใหญ่เลย เพราะว่า วิธีการทำงานหรือ how to ในการทำงานให้ได้ผลลัพธ์เป็นเงินเนี่ย ถูกสอนแล้วก็แบ่งปันชนิดเปิดเผยได้ นะครับ ไม่ใช่ความลับประเภทที่ว่าไปชวนคนแล้วได้ตังค์นะครับ แต่ชวนมาทำอะไรก็ไม่รู้ไม่มีที่ลงไม่ใช่นะครับ ทั้งหมดเป็นการบริหารในออฟฟิศ ถ้าออฟฟิศเราเปรียบเป็นออฟฟิศจริงๆ ผมนั่งอยู่ในตำแหน่ง manager นะครับ แล้วคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยตอนแรกอาจจะเป็น officer ธรรมดา แล้วขยับมาเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายนะฮะส่วนผมเองเนี่ยหลังจากที่เขาเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เข้าคอร์ส Manager Franchise ก็คือมาเป็น Manager อย่างที่ผมเป็น ตอนนี้ผมสามารถจะสร้าง Manager ได้ ถึง 20 คนแล้วใน 4 เดือน Manager นี้มียอดเท่าไหร่ครับถึงเป็น Manager เขามียอดได้ 45,000 ใน 1 เดือนนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุน เป็นไปได้ยังไงครับ คนเข้ามาแล้วไม่ออก แล้วคนที่เข้ามาแล้วกลับได้ตำแหน่ง Manager นะครับ ซึ่งในทางแผนธุรกิจเขาเรียกว่า Gold Star 45,000 เราสามารถทำให้เขามียอด ในรอบ 1 เดือนนะครับ ถึง 45,000 ได้ตำแหน่งนี้มาเลย ทำได้ยังไง เดี๋ยวพวกเราจะรู้ ถ้าจะบอกกันแล้วเนี่ยใน 4 เดือนเนี่ยนะครับ เราได้ตำแหน่งสูงกว่านั้นอีก 3 ตำแหน่งอีก 3 คนด้วย แล้วทั้งหมดที่เข้ามาประมาณ 60-70 คนตอนนี้นะครับ ไม่มีใครต้องลงทุนอะไรเลย นะฮะเข้ามาทำงานด้วยระบบเรียนรู้การเป็นผู้บริหาร ไม่ให้เป็นเซลล์นะครับ ไม่ให้เป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่ไปไล่ล่าผู้คนนะครับ มาดูที่ผม offer อันที่ 4 เนี่ยนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ 4 เรียกว่าการ offer เครื่องมือทั้งหมดนะครับมีมูลค่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ทันสมัยกว่าที่เขาใช้กันอยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปในเยอะทีเดียวนะครับ ทั้งหมดฟรีนะครับ ส่วนเรื่องของทฤษฎีการทำงานเราเรียกว่าเป็นทฤษฎีความง่าย ถ้ามันง่ายสักอย่างเนี่ยนะฮะใครๆก็ทำได้ กิจการเราก็เกิดได้ ถ้าต้องใช้มือโปรทำทั้งหมดเนี่ย เราหามือโปรที่ไหนล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำให้คนไทยธรรมดา สามารถประสบความสำเร็จอย่างนักธุรกิจมืออาชีพกันไหมฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นคนไทยธรรมดา อย่าข้ามจังหวะตรงนี้ไปนะครับ เวอร์ชันที่ 4 เนี่ย offer อย่างนี้สุดใจจริงๆ สุดใจจนกระทั่งเพื่อนๆได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเอง แล้วขยายสาขาได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆเลย ก็มาดูเวอร์ชันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปกรอกซะเรียนฟรีนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ กว่า 10 วิชา กว่า 10 วิชาเป็นไฟล์วิดีโอ ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ถูกหลอกไม่ทำให้หลงทางนะครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยสอนกลยุทธ์ทางการตลาด แล้วก็การสร้างเครื่องมือออนไลน์ รวมถึงงานกราฟิกด้วย นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับ เพียงแต่วันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า ในเวอร์ชันแรกนะครับ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็น Old School ออนไลน์เนี่ยนะครับ เรามาทำความรู้จักตรงนี้ แต่ในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะให้ เพื่อนๆที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปคลิก add friend ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไลค์เพจให้ผมหน่อยนะครับ และเดี๋ยว เราจะมีการส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟล์เพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมในแต่ละเวอร์ชันตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้รู้จักกันแค่นี้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับ ผมสุทธิพงศ์ครับ สวัสดีครับ